สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องสองฝั่งโขง และสบายดีมายังพี่น้องในต่างประเทศทุกๆท่านที่เข้ามารับชมในขณะนี้ด้วยนะครับ วันนี้บ่าวเอกับบ๊อบก็ไปส่งน้องดาวข้ามฝั่งไทยนะครับ ไปส่งที่ด่านนครหลวงเวียงจันทน์นั่นเองพี่น้อง นี่ก็กำลังเดินทางไปนะครับ ก็คือน้องดาวมาพักวันหนึ่ง แล้วก็บ่าวเอพาเที่ยว หลังจากนั้นก็ส่งกลับบ้านนั่นเองพี่น้อง ไปส่งน้องกันเนาะ ไปคนเดียวแบบบ่ฮู้อะหยังอีโหน่อีเหน่หยังครับ ก็เลยไปส่งที่ท่าด่านฝั่งลาวครับ แล้วก็กลับเข้ามาฝั่งไทยอีกครั้งนะครับพี่น้อง
บ้านเล็กน้อยเนาะ สิไปหาอ้าย สิมาฮับเอาแม่นบ่ อ้ายอุดรลำเตยนะครับ ซึ่งเป็นอุดรลำเตยนี่เป็นอ้ายของกันดาวเนาะ อ้ายของน้อง เอ้ยนาง แล้วก็อุดรลำเตย แล้วก็น้องดาว แล้วก็จังตุ้ยแม่นบ่ นะครับ มื้อนี้ครับ บ่าวเอกก็สิได้เดินทางครับมาส่งน้องดาวเพื่อที่จะไปสู่ประเทศลาวนะครับเนาะ หลังจากที่มาเยี่ยมยามทำข่าว หรือว่ากลับไปธุระบ้านจักระยะหนึ่งก่อนเนาะนะครับ กลับไปธุระเป็น
มุ่งหน้า มุ่งหน้าสู่หน้าด่านนะพี่น้อง
ฮู้บ่ <laughs> น้องดาวว่าฮู้ว่าเจ้าของดังนี่นี่
ข้างหน้านั่นก็คือด่านหนองคายนั่นเองพี่น้อง เดี๋ยวไปถึงที่ด่าน ผ่านด่านแล้ว แล้วก็ซื้อตั๋วขี่รถเมล์ข้ามสะพานไปยังฝั่งลาวนั่นเองพี่น้อง ไปกันเลยครับ ด่านหนองคายไปทีไรก็แบบคนเยอะมาก แล้วก็แบบเต็มทุกทีเลยนะครับ เพราะว่าเป็นด่านที่ใหญ่ที่สุดระหว่างลาวไทยนั่นเอง ไปส่งหลานข้ามฟากเนาะพี่น้อง เอากับว่าเอไปส่งน้องดาว
น้องดาวเคยข้ามนี่อยู่เด้เนาะ ยามข้ามมา ข้ามมาแต่ทางนี้แม่นบ่ โอเค ไป เอาเดินทาง การจ้ำเอกสารซะก่อนนะครับ ค่าใช้จ่ายแรกก็ประมาณ 35 บาทนะครับ ค่ารถนะครับ แล้วก็สิเดินทางมุ่งหน้าสู่ประเทศลาวเลย เอาจั่งซี้น้องดาว สิรวบรัดขั้นตอนเลยเนาะ เข้าไปโผล่ฝั่งลาวขึ้นรถไปเลยเนาะครับเนาะ เพราะว่าเอกสารนี่เป็นทางราชการนะครับ บ่สามารถถ่ายทอดให้พี่น้องเขาได้เบิ่งได้ แต่ว่าสิรวบรัดขั้นตอนก่อน ค่อยเจอกัน คุยกันโผล่อยู่ฝั่งนั้นนะครับ
มาถึงหน้าด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน โอ้โห รถก็เยอะมาก ผู้คนก็แบบทยอยเข้าออก อย่างไม่ขาดสายเลยนะครับ เป็นด่านที่คึกคักที่สุดอะ อันนี้คือด่านหนองคายนะครับทุกคน มุ่งหน้าสู่ประเทศลาวเนาะ รถหลายขนาดเลย ข้างในถ่ายไม่ได้นะครับ ผิดกฎเนาะ ต้องถ่ายได้แค่ข้างนอกเนาะพี่น้อง สแตมป์พาสปอร์ตก่อนจะข้ามด่านไปฝั่งลาวครับ ไป ขึ้นรถ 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 <laughs> ເອົ້າ เปิดบ่ได้ซ้ำ ขึ้นไป ทยอยกันขึ้นรถพี่น้อง กลับไปฝั่งลาวครับ หลังจากที่ซื้อตั๋วแล้วก็ขึ้นมานั่งบนรถเมล์ รอรถจะออกนะครับทุกคน ไปกันเลย สะพานข้ามโขงเชื่อมโยงความสัมพันธ์ไทยลาว ลาวไทย ให้ฮักกันมั่นแก่นดังเสียงแคนข้าวเหนียวนะครับ มาถึงฝั่งลาวแล้วนะครับทุกคน แป๊บเดียวก็ถึงด่านแล้ว ฮอดฝั่งลาวแล้วพี่น้อง ກັບກ່ອນ.
โอเค น้องดาวมานั่งพี้ก็ได้ เดี๋ยวมันแออัดกับพี่เพิ่น
นี่แม่
มานั่งนี่ก็ได้ ผู้เดียวก็ได้
นั่งนานก็ได้
มานั่งหน้าก็ได้นี่ ดาวนะมานั่งนี่ ນັ່ງຫັ້ນກໍໄດ້ເນາະ. โอเค
บ๊อบกับบ่าวเอส่งน้องดาวขึ้นรถตู้ฝั่งลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็พากันกลับเข้าไปยังฝั่งไทยอีกครั้งนะครับพี่น้อง แล้วก็ขอให้หลานดาวกลับคืนบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากเป็นกำลังใจให้บ๊อบต่อไปนำเด้อครับ ขอบคุณมากๆ ครับผม สำหรับทุกๆ กำลังใจ ทุกๆ การติดตามจากพี่น้องไทยลาวและพี่น้องในต่างแดนนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี มั่งมีร่ำรวยครับ ขอบใจหลายๆ สบายดี สวัสดีครับ